ผมมาลองมาหลายรูปแบบลองผิดลองถูกมาทั้งปลูกผมฉีด พี อาร์ พี สักตอผมนะครับน่าจะหลักแสนแสนกว่าครับ ชื่อกนธรอุตตมสอนครับอายุปัจจุบันอายุสามสิบห้าปีครับแล้วก็ตอนนี้ทำอาชีพอิสระครับเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ตอนนั้นช่วงอายุประมาณสามสิบก็คือผมกกผมขาวปิดผมขาวโดยใช้ยากกผมทั่วไปอ่ะที่มีแอลกอฮอล์สารเคมีพวกนี้ครับแล้วตอนนั้นน่าจะแพ้แพ้แล้วก็ผมก็ร่วงหนักมากเรามีพื้นฐานกรรมพันธุ์ฝั่งพ่อที่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วอ่ะก็ถึงสามสิบแล้วมันก็เริ่มไม่แข็งแรงมันก็เลยไปค่อนข้างไวก็จะเป็นตัวเอ็มข้างหน้าครับแล้วก็ตรงนี้แค่เอามือลูบไปที่หัวคือผมก็ร่วงติดมือมาแล้วเนี่ยมันก็เราก็เครียดด้วยนะตอนนั้นคือผมมาลองมาหลายรูปแบบแล้วครับทั้งปลูกผมฉีด พี อาร์ พี แล้วก็สักน่าจะหลักแสนแสนกว่าครับประมาณนั้นแสนกว่าแสนห้าประมาณนี้ได้ หาทางออกในการที่จะดูแลบุคลิกภาพของเราตอนนั้นแหละก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมก็เลยเห็นโฆษณาของ แฮร์เมตโต้ดูหลายแบรนด์แต่คือโฆษณานี้ดูดูค่อนข้างน่าเชื่อถือมากกว่าแล้วเป็นวิดีโอของเป็นพี่ผู้ชายที่เขามีรูป before after ที่เป็นรูปวิดีโออะครับผมก็เลยลองสั่งมาชุดแรกนะตอนนั้น จริงๆเห็นผลตั้งแต่สองเดือนแรกแล้วนะครับใช่เริ่มเห็นผลและเริ่มแบบว่าผมเริ่มไม่ร่วงแล้วก็มันหนาขึ้นนะครับปกติเราเสยผมไปเนี่ยผมมันจะติดติดมือมาครับนึกออกไหมเพราะว่ารากผมมันไม่แข็งแรงเลยอะประมาณเดือนที่สามที่สี่ก็คือมันจะรู้สึกเหมือนหัวเราทางหัวเราตึงๆนะครับมันเหมือนแบบแข็งแรงครับผมมันขึ้นแบบเต็มแล้วเนี่ยครับจะรู้สึกได้มันเห็นได้ชัดเจนเลยครับก็แตกต่างมากๆจากเมื่อก่อนถึงปัจจุบันผมมันหนาขึ้นนะครับ สูตรแม็กครับหนึ่งเดือนแรกก็คือผมไม่ร่วงละเริ่มร่วงน้อยน้อยลงเดือนที่สองก็คือค่อยๆเอ่อลดปริมาณการร่วงจนไม่ร่วงเลยครับพอเดือนที่สามก็คือแทบจะไม่มีแล้วครับที่ร่วงหัวจะตึงๆเหมือนว่าเหมือนอาการเหมือนผมมันขึ้นเต็มที่อะครับใช่ส่วนเดือนที่สี่ก็คือเริ่มหนาขึ้นแล้วครับผมเข้าชุดที่สองครับชุดแรกหมดไปแล้ว นี่คือชุดที่สองสี่กระปุกอันนี้คือชุดใหม่ที่สั่งเพราะว่าชุดอันเนี้ยก็คือหมดแล้วสี่สี่กระปุกเหมือนกันถ้านับจากที่เริ่มใช้แต่แรกห้าปีแล้วเหตุผลใช่ไหมครับก็คือเราได้ไปลองตัวอื่นนะครับแบรนด์อื่นๆกับการวิธีการรักษาแบบอื่นซึ่งมันไม่ได้ผล ถาวรหรืออาจจะไม่ได้ผลเลยแล้วเราก็ไปเสียเงินค่อนข้างเยอะกับกับแบรนด์อื่นๆกับการรักษาแบบอื่นสุดท้ายแล้วก็คือผมก็ต้องหันกลับมากินเฮอร์เมโตอยู่ดีซึ่งเป็นการรักษาที่เป็นการรักษาระยะยาวเป็นและเป็นการรักษาที่เห็นผลชัดเจนสำหรับตัวแบรนด์ของเฮอร์เมโตนะครับก็คือดีใจครับที่ได้พบกับแบรนด์ตัวนี้ครับได้ค้นพบครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วไปลองอื่นๆมาก็ต้องกลับมาใช้ที่นี่อยู่ดีใช่ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ที่ได้เป็นลูกค้าแล้วก็ได้ได้ลองใช้ของเฮอร์เมโตครับ ให้สิบนะครับเพราะว่าค่าตับก็ปกติระบบสืบพันธุ์ปกติมันมั่นใจขึ้นนะจากเมื่อก่อนนะเวลาสระผมออกไปข้างนอกครับผมจะต้องใส่หมวกหรือว่าโรยผงไฟเบอร์อะไรเงี้ยคือตอนนี้สามารถออกไปได้เลยไม่ต้องใส่หมวกแล้วก็ผงไฟเบอร์ก็ไม่ได้ใช้และแทบจะไม่ได้ใช้เลยครับ เราจะฝากคนที่กำลังลังเลอยู่ครับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบกรรมพันธุ์นะครับอยากให้ลองมาใช้เฮอร์เมโตดูครับลองตัวโปรก่อนก็ได้ครับลองลองดูครับแล้วคุณจะเข้าใจว่าแบรนด์อื่นนะครับเราไปเสียเสียเงินเปล่าเลยสุดท้ายก็ต้องกลับมาที่เฮอร์เมโตอยู่ดีเฮอร์เมโตจบปัญหาล้านได้ภายในสี่เดือนเพียงวันละหนึ่งแคปซูลไม่มีผลข้างเคียงไม่มีผลเกี่ยวกับการเสื่อมสมรรถภาพรู้สึกมั่นใจกว่าเดิม